เอาล่ะครับ ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่ยังติดตามช่องนี้ หรือยังไม่ติดตามมันด้วยนะครับผมนะ วันนี้อยู่กับผม The THE TARO นั่นเองครับผม ชื่อช่องใหม่ โปรไฟล์ใหม่ด้วย แล้วจะไม่เปลี่ยนโปรไฟล์แล้วนะครับผม โปรไฟล์นี้เป็นถาวรเลยนะ นะครับผม แล้วใครที่สงสัยว่าผมมาเล่นเกมอะไรก็ Jurassic World Alive ครับผม ก็เป็นเกมที่ <laughs> กระแสไม่ค่อยดีนะผม แต่ว่าผมชอบนะ เกมมันมีไดโนเสาร์เยอะดีนะผม ก่อนที่ไปรับชมคลิปกันเนี่ย อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ The THE TARO ด้วยนะครับ ไปชมกันเลยครับผม โอเค บอสมาแล้ว <coughs> เจ็บคอนิดหน่อย ผมได้เริ่มเป็น turn ผมเกือบ turn ท้ายเนี่ย speed ต่ำจัด เกมนี้เรียงตาม speed นะผม พี่เล็กเราทำอะไรพี่ คลาสสิกทีเล็ก จัดไปครับผม เวล15เนี่ย คลาสสิกทีเล็ก แล้วผมโดนลด speed โอ้โห แล้วคนอื่นไม่ได้โดนนะผม ผมโดนลดคนเดียว ผมโดนลด speed คนเดียวนะผม ไป ผมว่ารู้สึกว่าท่านี้มันแรงนะ อุ้ย คิวมู ขอบคุณมาก กดใจให้เลย อุ้ย <laughs> ผมยังไม่ทันที่โจมตีเลยอะ ต้องถึงคิวผมบ้างแล้ว คำรามไปไอ้หนุ่ม โดน แต่สตันไร้ผลจ้า กระทืบ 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 มา คราวนี้ผมต้องเฉิดฉาย ใกล้ถึงคิวผมแล้ว โอเค ตามผมแล้วนะครับผม ผมต้องเฉิดฉาย ผมบอกเลยว่า ผมพอใจแล้วครับผม นี่นะ นี่นะ เขาเรียกว่าเทพของแท้นะผม แต่แค่มีคน buff damage ให้ผมพอใจแล้ว นี่ ขอบทีเล็กปิดฉากนะครับผม แต่ผมตีแรงสุด <laughs> โอเค ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม ใครที่ดูถึงตรงนี้แล้วก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ โอเคครับผม